สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเชื่อม แบบง่ายๆกันครับ ท่านที่ยังไม่เคย หัดเชื่อมหรือยังไม่เคยได้เรียนรู้ ผมคิดว่าวิธีนี้ เป็นวิธีที่ทำให้ท่าน เป็นงานเชื่อมเร็วที่สุด ลองไปดูกันครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเชื่อมอาร์กอนแบบง่ายๆกันนะครับ ท่านคงจะงงสิว่าเอากระดาษมาทำอะไร เอามาวาดให้ดูเลยครับว่า ลักษณะการเชื่อม แบบง่ายๆที่ว่าเนี่ย เป็นแบบไหน ก่อนอื่นก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับว่า แนวเชื่อม เวลาที่เราแท็กหรือเรา เอ่อกดไปกดเชื่อมไปเนี่ย มันจะออกเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับ มันจะ กลมๆแบบนี้นะครับ แนวที่หนึ่ง แนวที่สองแบบนี้นะครับ สมมุติว่ามันกลมแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราทำให้ดูเฉยๆว่าลักษณะของมันเนี่ยเป็นแบบลักษณะอย่างนี้คือกลมๆนะครับ ทีนี้พอเราจะเชื่อม มีวิธีการเชื่อมแบบง่ายๆก็คือ มันเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ส่วนปลายเข็มเนี่ยสมมุติว่าปลายปากกา เมจิกเนี่ยเป็น ปลายเข็มหรือปลายเป็นหัวก้อนนะครับ เนี่ยเอาจิ้มตรงนี้ปั๊บ นี่คือจุดศูนย์กลาง แนวเชื่อมก็จะออกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้จิ้มที่ขอบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นเกล็ดที่ใกล้เคียงกันไป แบบนี้ นะครับ ดูภาพแบบนี้มันอาจจะงงหรือตาลายนะครับ แต่ให้ดูลักษณะการ ทำงานแบบง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าของจริงเป็นยังไงนะครับ นี้ก่อนอื่นนี้เราต้องดูก่อนนะครับเนี่ยทางทางสเตนหรือเข็มนะครับ เอ่อ ต้องมีเราจะต้องรับไว้ให้เป็น ปลายที่แหลมเนี่ยอย่างนี้นะฮะ แหลมเรียวแหลมกระแสไฟถึงจะออกดีเวลาเชื่อมแนวก็จะออกมาดีด้วย ส่วนด้านเนี้ย เนี่ย มันทู่นะครับยังไม่ได้รับ เวลานั้นกระแสไฟ ที่ว่าเวลาเราเชื่อมนี่มันจะออกมาไม่ดีหรือบางทีจะจะไม่ได้เรื่องไปเลยนะครับเราก็ต้องรับให้มัน ให้มันเรียวแหลม เหมือนกับข้างนี้ เนี่ยฮะ ครับ เรามาดูวิธีการรับกันนะครับ ใช้มอเตอร์เจียร์ รับ ต้องระวังมือด้วยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ฮะ เหมือนกันทั้งสองข้าง นะครับสแตนเลสที่เราเตรียมเตรียมไว้นะครับนี่ครับมีอยู่สี่ชิ้นด้วยกัน นะครับทุกชิ้นก็จะมีความหนาและความยาวที่เท่าๆกันนะครับ เนี่ยฮะหนา นะครับเรามาดู ปรับกระแสไฟด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้กระแสไฟเชื่อมประมาณเท่าไหร่ นี่ฮะ กระแสไฟ นี่ครับผมปรับกระแสไฟที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับมันเป็นตู้เล็กนะครับแต่กระแสไฟก็จะไม่ไม่ถึงกับแรงมากนะนะครับ โอเคนะครับโดยประมาณนะฮะ ทีนี้มาดูก๊าซกันนะครับ อ่า ผมจะปรับไว้ประมาณ ห้านะครับ จะได้ไม่ไม่ต้องเปลืองก๊าซมาก นะครับ ถ้ากระแสลมบริเวณด้านข้างแรงนะครับ ต้องปรับก๊าซให้เพิ่มอีกนิดนึงอาจจะประมาณเลขสิบ นะครับ เพราะกระแสลมมีผลกับก๊าซอาร์กอนในขณะที่เราเชื่อมนะครับ นี่นะครับเอา ตัดเลสสองชิ้นที่เรา เตรียมไว้เนี่ย มา ประกบนะครับ เข้าไว้ด้วยกัน นะครับ แล้วเราก็ แท็กหรือแต้มไว้ก่อน นี่ครับ นี่ครับหนึ่งชิ้น เรากะว่าประมาณว่ามันอยู่ตรงกลาง นะครับ นี่ฮะ มีคอนแทคไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะทำไว้สองแบบนะครับ อ่า เรามาดู แบบแรกกัน แบบง่ายๆนะครับ นี่ ก่อนอื่นเนี่ยผมผมจะแต้มให้ดูก่อน หรือแท็กให้ดูก่อนว่า เอ่อ แนวเชื่อมอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นกลมๆ เนี่ย อันนี้ผมให้ดูลักษณะของมันก่อน นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ท่านที่เพิ่งจะเอ่อหัดเชื่อม หรือหัดที่เพิ่งจะเรียนรู้นะครับ ก็ถ้าใช้มือแบบนี้ ลอยๆแบบนี้มันจะไม่นิ่ง นะครับ เราต้องเอาหัวเชื่อมเนี่ย เอาตรงเนี้ยอลูมิน่าหรือเซรามิกเนี่ยวางไปเลย แล้วก็ให้ปลายเข็มเนี่ย ห่างจากชิ้นงานเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เราก็กดเดินแนว หรือท่านจะใช้ มือประคองเนี่ย สองมือเนี่ยนะฮะ สองมือเนี่ยจับประคอง เวลาที่เราเชื่อม นะครับ มันจะได้นิ่ง แล้วเวลาที่เรากดเนี่ย เราหลับตาพร้อมกับกด กดสวิตช์เนี่ย พอเรากดสวิตช์ปั๊บ เราก็หลับตาพร้อมกันเลย นะครับ ไม่งั้น ถ้าท่านหลับตาไม่ทันแสงจะเข้าตา แล้วก็ทำให้ตาท่านเจ็บได้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาลองดูกันว่า เวลาเดินแนว จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ทำให้ดูนะครับ นะฮะเนี่ยครับหนึ่งจุด แล้วจุดต่อไปเราก็ เนี่ยนะฮะท่านมองเห็นไหมฮะตรงขอบ ใช้ปลายเข็มเนี่ย วางไว้ที่ตรงขอบ แนวที่มันออกมาจะได้มีเกล็ด ระยะห่างที่ใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยฮะ ท่านหัดให้มันเอ่อเป็นแนวก่อนนะครับไอ้เรื่องความสวยเนี่ยค่อยๆหัดกันที่หลัง เอาทีละขั้นตอนนะครับ เนี่ยฮะ น้ำหนักการกดเนี่ย เนี่ยผมจะอันนี้คือผมผมทำให้ดูว่า เวลาที่เรากดเนี่ย น้ำหนักการกด ปล่อยช้าเร็วมันมีผลกับแนวเชื่อมว่าแนวเล็กแนวใหญ่เห็นไหมครับ ไม่ไม่สม่ำเสมอ เนี่ยฮะ อันนี้ผมทำให้ดูอย่างช้าๆนะครับ เพื่อที่ท่านไปหัดจะได้ทำได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมจะกดเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เราต้องหลับตาให้ทันด้วยนะครับ อย่างเรากดเร็วเราก็ต้องหลับตาเร็ว ให้ทันกับนิ้วที่เรากดสวิตช์ไป เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเริ่มมีเกล็ดที่ถี่ขึ้น นะครับประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ยผมจะทำให้ดูในแนวราบก่อนนะครับ เชื่อมในแนวราบทีนี้ต้องอยู่ในมุมที่เราถนัดนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนเข็มเนี่ยก็ต้องให้ใกล้กับชิ้นงานมากที่สุด เห็นไหมฮะ ท่านจะได้เห็น ได้ง่ายขึ้น นะครับ นี่ครับ วิธีการเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน นี่ครับ แนวออก มาประมาณนี้นะฮะ อันนี้นี้เราลองมากดให้เร็วขึ้น นะครับ อันนี้ เดินเร็วแนวก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างกัน นะครับ อันนี้คือเวลาเราเชื่อมเนี่ย เห็นไหมครับว่า แผ่นนี้จะโค้ง เพราะความร้อนมันดึงนะครับ ความร้อนทั้งสองข้างที่มันที่มันเกิดขึ้นจากมุมเนี่ย ความร้อนทั้งสองข้างที่มันเกิดขึ้นจากมุมตรงนี้มันดึง ทำให้แผ่นนี้โค้ง นี่เราเวลาเราประกอบชิ้นงานทั่วๆไปก็จะมีอาการแบบนี้ อยู่ตลอดมากมากน้อยก็แล้วแต่มันจะแตกต่างกันนะครับ เวลาขณะที่เราเชื่อมเนี่ย เรา ต้องให้ปลายเข็ม นะครับอยู่ระหว่างแนวเชื่อม เอ้ยขอโทษ อยู่ ให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับเวลาเชื่อมแนวออกมาจะได้ เอ่อเฉลี่ยแล้ว ถักเอ่อ เกาะชิ้นงานได้เท่ากันนะครับ ด้วยวิ ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ ลองลองไปหัดกันดู นะครับ ไม่ยาก นะ ลองดู ถ้าท่านใดสนใจในการเรียนรู้หรือวิธีการหัดเชื่อมอาร์กอนนะครับ จะต้องแต่งกายให้ รัดกุมนิดนึงนะครับ เพราะว่า ก๊าซหรือว่าแสงที่เกิดขึ้นนี่มันจะทำให้ ผิวของท่านเนี่ย แดงหรือว่าลอกได้ในในภายหลังนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อน ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอันตรายอะไรมากนะ แต่ว่า เราป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นดีกว่านะครับ ใส่เสื้อผ้าหนานิดนึง ใส่ถุงมือ แล้วอีกอย่างหนึ่งว่า ท่านบางคนอาจจะแพ้ก๊าซโดยแพ้ก๊าซอาร์กอน หรือแก๊สเนี่ยแก๊สอาร์กอนเนี่ย โดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัว นะครับ อาจจะมีอาการ ผื่นคัน ขึ้นขึ้นมาได้ก็นั่นหมายความว่าท่านอาจจะแพ้ก๊าซอาร์กอนนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะ ที่ท่านจะหัดต่อไป ก็อาจจะเกิดอันตรายแก่ท่านได้ แต่สำหรับถ้าบางท่านเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ แขน แล้วท่านมาหัดเชื่อมอาร์กอนแล้วแขนแดงนี่ก็คือเหมือนเหมือนโดนแดดอ่ะ อันนั้นไม่ใช่อันตรายอะไร คือแค่มันเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าโดนแสง นะครับ นะสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้คลิปนี้หรือคลิปต่อๆไป ให้เป็นประโยชน์กับ ใครหลายๆคน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้แก่ผมและก็ ใครอีกหลายๆคน ผมอยากให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุด นะครับ เพื่อที่ว่า คนที่สนใจอยากจะเรียนรู้ได้มีอาชีพ มีงานทำเพราะว่า คนเราเนี่ยถ้ามีความรู้ ก็มีอาชีพ มีงานมีเงิน นะครับ ก็ความรู้ของผมเก็บไว้กับตัวก็ไม่ได้มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ความรู้ที่ผมมีเนี่ยอยากให้มีประโยชน์กับ ทุกๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ